นิมนต์คณะสงฆ์นะครับได้สวดชยันโตนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับสาธุชนทุกท่านด้วยนะครับ
ปีแล้วไปครูบาไก่ นั่งเฉยแล้วก็ไม่มีบิณฑบาตไม่มีเปลี่ยนอะไรแล้วก็จบ
ชยันโต โพ
ยะถาจบ
ธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโน ภวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปาราชิตปัน
ต่อยอดกฐินนะคะ
เยสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปะโมตติสุนังตัสสังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุข
ต่อยอดกฐินค่ะ
โน สุโห โตจะสุยิสังพระมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานา
ครับก็กราบอนุโมทนาบุญกับคณะญาติมิตรทุกๆท่านเลยนะครับสาธุ
ตาเต ป ทาทิเน ชยันโต โพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตอโมตติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะสุยิงตังพระมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานาลภัตตาเต ปทาทิเน
สา ธุ ก็ในระหว่างนี้นะครับก็ในระหว่างที่พระอาจารย์จันดีจิตตชโยนะครับได้เดินบิณฑบาตต่อยอดกฐิน สร้างอาคารสร้างกำแพงแก้วณศูนย์ปฏิบัติธรรมปทุมทองแห่งนี้นะครับก็กราบขออนุญาตท่าน คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับผมก็มีข่าวมาแจ้งนะครับว่าสำหรับกฐินปีหน้านี้นะครับก็ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมปทุมทองนะครับก็ได้เจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีผู้ตั้งมโนปณิธานนะครับขอจองเป็นประธานทอดกฐินศูนย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์สมทวินไตรทิพย์ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสา
สาธุ
ธุ สาธุเห็นไหมครับว่ากฐินนะครับ ถ้าทำเราก็ได้ใช่ไหมครับวันนี้ท่านอาจารย์ยุติธรรมและท่านอาจารย์สมทวินไตรทิพย์ก็ได้มาเป็นประธานุรองก็ได้ตั้งเป้าหมายนะครับตั้งมโนปณิธานบอกขอจองไว้เลยปีหน้านะครับก็กราบเรียนนะครับท่านพระอาจารย์จันดีจิตตชโยนะครับไว้นะครับว่าประธานกฐินปีหน้าของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
สาธ 2567ใช่ไหม
2567นะครับเลขดีนะครับปีพุทธศักราช 2567นะครับสาธุก็
สาธุ 2567มีแล้ว2568จะจองล่วงหน้าก็ได้
จองล่วงหน้า2 ปีก็ได้นะครับจะมีท่านผู้ใจบุญนะครับยอดกัลยาณมิตรท่านใดจะขอจองกฐินนะครับไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับ อย่างที่กราบเรียนท่านพระอาจารย์นะครับก็เราก็ต้องตั้งผังไว้ใช่ไหมครับเป็นผังสำเร็จให้กับตัวเองนะครับว่าโอ้ปีนี้ถ้าเราอยากเป็นประธานกฐินนะครับปีหน้าเราก็ต้องได้เป็นใช่ไหมครับเพราะว่าเราเห็นเลยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับเพราะว่าเนื่องด้วย อากาศเนื่องด้วย การที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษานะครับวัดแต่ละวัดที่เราจะทอดกฐินนะครับไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับที่ เราอยู่ในยุคที่เราต้องร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่าการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับหรือแม้แต่การบวชในบวรของพระพุทธศาสนานะครับก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ กราบขออนุญาตอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับก็เราได้ประธานกฐินปี68แล้วนะครับปีพุทธศักราช2568ครับคุณแม่ทองสดจริยพันธ์นะครับขอจองอีกปีหนึ่งนะครับสา
สาธุ
ธุคุณแม่ปลื้มนะครับขอตัวของแม่คุณแม่ด้วยนะครับโอ้
เราวัดปากน้ำมี2 ปีแล้วนะ
2 ปีแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือปีเราต่อยอดไปอีกปี 2569 ใช่ไหมครับปี 269แล้วปี 69 ก็เลขดีนะครับพระอาจารย์ปี 69 นะครับมีใครอยากจองไหมครับเลข 9 เลขสวยนะครับชีวิตเราก็จะได้รุ่งเรือง
โอ้พระ อาจารย์สบายใจ2 ปีเลยนะ
สบายใจ2 ปีแล้วนะครับผมคุณแม่ทองสด
มาแล้วนะโอ้ต่อยอดกฐินมาเยอะเลยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะสาธุ
สา ธุ
สาธุสาธุ เรียนเชิญต่อได้เลย